เล่นกันไปเลยนะจ๊ะ เล่นกันวันสุดท้ายก่อนที่เขาจะไม่ให้ออกมาเล่นสระนี้นะจ๊ะ สระน้ำมรกตอโนดา
มันได้ปลาตัวใหญ่ไปกิน <laughs> ปลาหมดบ่อแน่ แบ่งกันกินไปเถอะ มากินปลาแล้วจะไปกินทำไม ยอดถั่วยอดอะไรที่เขาปลูกน่ะนะ เดี๋ยวก็ถูกเขาจับต้มหรอก จริงๆแล้วเป็ดมีสามสิบสามตัวค่ะ นับไม่ถูกตั้งนาน ขายไปแล้วตัวหนึ่ง เหลือสามสิบสองตัวกำลังจะสั่งเพิ่มนะคะ ไข่ไม่พอขาย กำลังจะสั่งเพิ่มอีกหกสิบตัว ตัวละร้อยสี่สิบบาทนะคะ เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็กลายเป็นเลี้ยงเล่นๆ เล่นไปเล่นมาก็เลยอ่ะเพิ่มอีกละ เพราะว่าลูกค้าสั่งทุกวันไม่พอขาย มันก็มีไข่มีเป็ดแค่สามสิบสองตัวเนาะ มันก็ไข่ครบมั่งไม่ครบมั่งนะคะ ก็รอวันเสาร์อาทิตย์หน้าเขาจะเอามาส่งที่อำเภอปราสาท ยังไม่รู้ใครจะไปรับ น้ำกันทั้งวันไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย โอ้ยแล้วจะได้ปลาตัวใหญ่เหรอ เฮ้ย อะไรวะ โอ้ย ดำผุดดำว่าย โอ้ย น้ำใส โอ้ย สลัดขน โอ้ย สบายใจ โอ้ย มีความสุขจังเว้ย ไอตัวนั้นได้อะไรน่ะ ตาไม่ดีนั่นน่ะ ไอตัวดำได้อะไรกินวะน่ะ ตัวเบลอเลยเอ้ย สนุกสนานกันจริง ทั้งห่านทั้งเป็ด โอ้ย เขาขุดสระใหม่ให้แล้วเด้อ รอก่อน ขุดยังไม่เสร็จ เขาจะไม่ให้ลงสระมรกตนี้แล้ว ให้เล่นสระทั้งนู้น มากินต้นไม้เขา มากินถั่วที่เขาปลูกอยู่ยอดถั่วน่ะ ปลาก็ไม่ให้กินในบ่อแล้วยังไม่พอนะ ไปกินถั่วเขาอีก เจ้าตัวแสบเอ้ย
สวัสดีพี่น้องชาวแม่สระกราวทุกท่านนะคะ วันนี้มาดูลูกชายขุด ขุดอ่าขุดสระน้ำให้เป็ดเพิ่มนะคะสระที่เดิมนั่นแหละแต่ขุดให้มันลึกขึ้นค่ะ
ขุดลอก เอ่อสระน้ำของเป็ดใหม่นะคะ ก็ได้น้ำจากพลังงานโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์มาลงตรงนี้ น่าจะให้เต็มเลยไม่งั้นเป็ดไปเล่นสระข้างนอก ที่ปลูกผักไว้ก็กินยอดหมดเลยนะคะ พี่สาวก็บ่นโอ้ย บักทั่วบักแตงพอได้กินจักเทือดอก เป็ดไปกินยอดทิ้งหมดเลย อ่าแล้วค่อยดูอีกทีตอนน้ำเต็ม ไปอัปเดตอีกทีนะคะ รองรับเป็ดเก้าสิบสองตัวนะคะสั่งเพิ่มอีก หกสิบตัวแม่เป็ดสาว เนื่องจาก ทำไปทำมาก็เลย เข้าทางพอดีค่ะเป็นอาชีพเสริม ที่ โอเคน่าสนใจค่ะแล้วก็ได้เก็บไข่ขายทุกวันมีรายได้ทุกวัน อ่านี่ก็จะ ลึกนะคะลึกตอนนี้ก็จะเปิดให้เต็มเต็มแบบให้เป็ดสนุกสนานตรงนี้ไปเลยทีเดียวนะคะ มี เอฟ ซี ถามมาว่า ลงทุนหลายปันได อ่าเป็ดที่เก็บทุกวันตอนแรกพี่ชายซื้อตัวน้อยๆมาเด้อค่ะซื้อตัวเล็กๆมาน่ะ ตัวสามสิบห้าบาทแล้วก็มาเลี้ยงกว่าจะโตนะคะก็หลายเดือนอยู่เหมือนกันนะคะ เลี้ยงเล่นๆตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะ เป็นรายได้นะคะ มีเป็ดอยู่สามสิบสองตัว แล้วก็ออกไข่บางวันก็สามสิบฟองยี่สิบเก้าฟองสามสิบฟองยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้วแต่ไม่แน่นะคะ ก็ทยอยขายไปเรื่อยๆวันละนิดละหน่อย ก็ไม่พอกับออเดอร์ที่ ลูกค้าสั่ง ลูกค้าในบ้านลูกค้าในเมืองเพื่อนฝูงรู้จักกันนะคะมันเป็นไข่เป็ดสดๆเราเลี้ยงแบบไม่ได้เลี้ยงแบบเยอะเป็นฟาร์มใหญ่มันก็จะธรรมชาติมากนะคะ เดี๋ยวอีกจะให้ดู ก็ลองเลี้ยงเล่นๆดูนะคะพี่น้องว่าแต่ว่าต้องตอนแรกก็ต้องให้หัวอาหารเขานะตอนเล็กๆอ่ะซื้อมาหลายเอ่อ เยอะอ่ะมันห้าสิบตัวได้มั้ยมันก็ตายไปสิบกว่าตัว ที่เหลือก็สามสิบกว่าตัวที่เลี้ยงมาจนเป็ดออกไข่นะคะ บางวันไข่ฟองใหญ่มากนะคะใหญ่ใหญ่ทุกฟองเท่ากันนะนี่เรายังไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการเลี้ยงเป็ดไข่ เราก็ยังไม่รู้ว่า ทำไมสาเหตุบางวันไข่เขาก็ฟองเล็ก เล็กสลับใหญ่ใหญ่สลับเล็กอาหารถามว่ากินอะไรกำลังกินอาหารอยู่ให้อาหารด้วยนะคะแล้วก็ให้หาอาหารธรรมชาติกินในในน้ำในอะไรด้วย น้ำเต็มท่อ แสงแดดจัดก็น้ำเต็มท่อนะคะน้ำออกไหลแรง
เป็ดก็ได้สระใหม่แต่เป็นที่เก่าแต่น้ำแต่ที่ลึกกว่าเดิม ก็สนุกสนานกันไปเลยทีเดียว เปิดน้ำ คิดว่าสักสองวันน้ำน่าจะเต็มนะคะ ให้อยู่ตรงนี้เลยนะคะเขาจะได้ไม่ต้องเออเดินไปเสียเวลา ไปทางโน้นก็ไปกินผักกินอะไรหมดกินปลาที่เลี้ยง
อืมได้สระน้ำใหม่ลึกกว่าเดิมสบายใจแฮ อืม เล่นน้ำป๋อมแปมทั้งวันน่ะ ขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ย
แมคโครใช้งานคุ้มมากเลยงานนี้นะคะ ก็เลี้ยงเป็ดให้เป็นรายได้เสริมแบบ จริงจังไปเลยนะคะ ไหนๆเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงเพิ่มอีก หน่อยให้เป็นกิจลักษณะเพราะว่าไม่พอขายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ